สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเดือนธันวาคมนะครับ เป็นเดือนโปรดของ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ แล้วก็เป็นเดือนโปรดของผมด้วยนะครับ ช่วงนี้โอ้โหอากาศดีมากนะครับ อากาศไม่ร้อนเลย แล้วก็มีเทศกาลน่ารักน่ารักนะครับ อยู่หลายเทศกาลเลยนะครับ ที่เราโอ้โหอดใจรอมาทั้งปีนะครับ เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ หลายๆท่านก็เตรียมต้นคริสต์มาสไว้ที่บ้านแล้วนะครับ หรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะอยากจะหาไฟนะครับไปตกแต่งบ้านนะครับ ให้ดูรื่นเริงให้ดูอบอุ่นนะครับ วันนี้ผมเอามารีวิวคือไฟลูกไหมนะครับ ไฟลูกไหมแล้วก็จะรีวิวตัวนี้ด้วยเขาเรียกว่าไฟหิ่งห้อยนะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็รู้จักแล้วนะครับ ไฟลูกไหมเนี่ยนะครับ หน้าตาดีมาก ติดนิ่งๆเป็น L ทุกอย่างเนี่ยที่เอามาโชว์เนี่ยเป็น LED หมดเลยนะครับ ไฟลูกไหม 1 ชุดนะครับ จะมีลูกไหมนะครับ ทั้งหมด 20 ลูกนะครับ ความยาวนะครับจากหัวสุดปลายปลั๊กไฟนะครับ อยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ความใหญ่ของลูกไหมนะครับ ก็ ใหญ่ประมาณ เท่ากับลูกสนุกนะครับ เล็กกว่าลูกเทนนิสนิดหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นผลไม้ผมว่าลูกประมาณส้มนะครับ ส้มหรือว่ามังคุด นะครับ สวยงามมากนะครับ มันมี 3 รุ่นนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกมาได้ แต่ถ้าไม่เลือกผมก็สุ่มให้เลยนะครับ จะเอาสีไหนนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ จะมีสีชมพู สีขาว แล้วก็ สีออกแดงสีแดงชมพูขาวนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะมีสีชมพู สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีเทานะครับ อันนี้จะมีสีเหลืองด้วย อันนี้จะมีชมพูนะครับ มีเหลือง แล้วก็มีเทานะครับ หน้าตาดี หน้าตาน่ารัก ลูกกำลังสวยเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟ หิ่งห้อยนะ จริงๆมีทุกสีนะครับ สีขาว อันนี้ที่เอามาโชว์เขาเรียกว่า RGB หรือว่าคละสีนะครับ แล้วก็จะมีสีแดง สีเขียว เปล่าๆก็มีแบบรุ่นทั้งกระพริบและไม่กระพริบอะไรพวกนี้นะครับ สีทอง สีชมพูมีหมดเลย ความยาวของเส้นนะครับ ก็จะมี 100 หัว ความยาวอยู่ที่ 8 เมตรนะครับ อันนี้เสียบปลั๊กเนี่ยเขาสามารถเสียบต่อชนกันไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ วันนี้ที่ผมเอามา รวมกันเนี่ย เพราะผมจะจัดโปรโมชั่นนะครับ เห็นต้นคริสต์มาสข้างหลังผมไหมครับ ที่ร้านผมก็มีขายนะต้นคริสต์มาสตัวนี้ผมก็เลยจะเอามาจัดโปรต้นคริสต์มาสไปทั้งต้นเนี่ยเลยนะครับ ต้นคริสต์มาสเนี่ย 1 ต้นเนี่ยความสูงอยู่ที่1.80 เมตรความสูงกำลังดีเลยนะครับ ความสูงเนี่ยสูงกว่าผมนิดหนึ่งนะ ผมสูง1.78 เมตรนะครับ ก็สูงเท่ากับคนเนี่ยแหละครับ แล้วเห็นไหมครับว่าต้นนี้เนี่ยผม ประดับด้วย ไฟลูกไหมนะครับ น่ารักน่ารัก ไฟลูกไหมชุดเดียวครับ พันได้ทั้งต้นแหละ แล้วก็ติดไฟหิ่งห้อยไว้ด้วยนะ ผมใช้เป็น RGB นะครับ เป็น แบบคละสีนะครับ กดให้มันกระพริบนะครับ เพื่อนๆไม่เห็นต้นคริสต์มาส ให้ดูใกล้ๆเลยดีกว่า แต่ว่าท่านี้ แล้วท่านี้เดี๋ยวเพื่อนๆมึนหัวเดี๋ยวท่านี้เดินไกลๆหน่อยให้ดูนะครับต้นคริสต์มาสต้นนี้นะครับความสูง1.80 เมตรและที่ผมชอบที่สุดสำหรับต้นนี้นะครับก็คือ ความหนาของพุ่มมันนะครับก็คือก้านใบมันเยอะมากนะมันไม่ใช่ของแบบถูกๆที่แบบมีมาให้ไม่กี่ก้านนะครับอันนี้เนี่ยมองเข้าไปเนี่ยจะรู้เลยครับว่า งานดีนะครับพุ่มเนี่ยหนามากแล้วก็ วันนี้นะครับขายต้นผมจะเอามารีวิวนะครับก็จะมีต้นคริสต์มาสเนี่ยนะครับผมจะแถมไปให้ก็จะมีไฟลูกไหมนะครับ1ชุด1ชุดเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอาชุดไหนนะครับ จะเอาสีอะไรนะครับแล้วก็จะแถม ไฟอันนี้ด้วย1อันจะได้ประดับให้คล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะครับสวยงามนะครับแล้วก็ จะแถมนี้ด้วยครับเดี๋ยวแถมกล่องสุ่มให้ช่วงนี้เขาฮิตกล่องสุ่มใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสุ่มกล่องอันนี้ให้ครับ ให้ทั้งถุงหนึ่งนะครับให้เต็มถุงเลยก็จะมีพวกตุ้งติ้งพวกนี้ให้เต็มไปเลยครับว่าจะเอาอะไรบ้างเพื่อนๆก็ เดี๋ยวสุ่มไว้ให้นะมันจะมีแบบหลายๆอย่างครับรวมๆกันเนี่ยบางทีก็จะมีรูปหัวใจ มีซันตาคลอสนะครับมีอะไร มีกระดิ่งด้วยนะครับ มีเยอะ <laughs> ก็คือตกแต่งได้ตรงเต็มแบบเต็มต้นเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมทำราคาพิเศษให้แล้วเดี๋ยวผมวางไว้ข้างล่าง description นะครับเพื่อนๆจะได้ไปดูได้แต่ถ้าเกิดคนใดที่ มีต้นคริสต์มาสอยู่แล้วนะครับหรือไม่ได้ต้องการต้นคริสต์มาสก็สามารถสั่งเฉพาะไฟลูกไหมไปได้นะครับไม่แพงนะไฟลูกไหมเนี่ย ชุดหนึ่ง ราคาจริงมัน290บาทครับตอนนี้จัดโปรอยู่ที่180บาทนะครับ แล้วก็ไฟหิ่งห้อยเนี่ยราคา จาก129ตอนนี้เหลือแค่ชุดละ60บาทเท่านั้นนะครับ ยาวต้อง8เมตรนะครับแล้วก็ค่าส่งเนี่ย คิดเป็นครั้งนะครับค่าส่งถ้าชุดเล็กๆนี่ค่าส่งจะถูกนะครับค่าส่งเพื่อนๆสามารถสั่งรวมๆกันได้นะค่าส่งครั้งละ60บาทแต่ถ้าเกิดเป็นต้นคริสต์มาสค่าส่งครั้งละ100บาทนะครับก็ไม่แพงนะต่างกันมาแค่40บาทจริงๆมันแพงกว่านั้นแหละครับแต่ว่าผมดีลกับ บริษัทขนส่งนะครับให้เขาให้ราคา VIP นะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเสียค่าส่งเยอะนะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับไฟลูกไหมนะครับมี20ลูกต่อ1ชุดนะครับแล้วก็ความยาว3เมตรสวยงามมากนะครับเป็น LED ไม่กินไฟนะครับไม่กินไฟเปิดทิ้งไว้ได้ทั้งคืนเลยแล้วก็ทนมากๆด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ Merry Christmas and Happy New Year นะครับสวัสดีครับ